สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของน้องอิ๋วทุกคนเลยนะจ้า มื้อนี้น้องอิ๋วสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้ว นี่หักกันสดๆเฮ็ดกันสดๆเลยนะจ๊ะกสิพาแกงสดๆเลยหักจากกอใหม่ๆแล้วก็เอาไปแกงเลยจ้ะเอานะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า นี่จ้ะขั้นตอนแรกของน้องอิ๋ว จะมาหั่นหน่อไม้ให้เป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนด้วยจ้ะ ต่อไปเราก็จะ สับ ซอยสับแบบนี้ ภาษาอีสานเรียกจัก <laughs> จักหน่อไม้ ภาษาบ้านน้องอิ๋วจักหน่อไม้ นี่จ้ะนี่แหละจะซอยแบบนี้แหละ มันเป็นชิ้นพอดีคำด้วยจ้ะ
ว่าหลัง ดี ได้ไหม
คนที่สิเอ็ดแบบนี้ได้ต้องชำนาญด้วยจ้ะ <laughs> โอซาลามี่ถึกมือเด้อ ต้องชำนาญการด้วยจ้ะนี่
ดาดาดา ตับมาแล้ว
นายเว้าหยัง
นี่จ้ะ เราหลังจากที่เราเอาหน่อไม้ของเรานะจ๊ะไปต้มให้มันจืดนี่เราก็จะมาปรุงรส จ้ะใส่น้ำยานาง น้ำใบยะนางคั้นสดนี่จ้า ใบยะนางไปเก็บมาสดๆแล้วก็คั้นสดๆด้วยจ้ะ คั้นไปเลย ต่อไปใส่ข้าวเบื่อจ้า ข้าวเบื่อกับพริกที่เราตำไว้นะจ๊ะ อิ๋วมักใส่ข้าวเบื่อหลายๆเพราะว่าอิ๋วมักข้นๆนั่นก็คน คนให้เข้ากัน ให้ข้าวเบื่อของเราแตกตัวไม่เป็นก้อน นี่จ้ะ เสร็จแล้วจากนั้นก็จุดแก๊สได้เลย ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปใส่เตานะจ้า แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้า น้ำเดือดแล้ว จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันนะจ้า ใส่ปลาร้าลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้า
บ้านเรานี่สงสัยจะเจอหลายอันเนาะ
ต่อไปใส่ผงนัวจ้า
เนาะ
แค่นี้เลยจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย
ใส่เห็ดเลย
ไป ปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ใส่เห็ดนะจ๊ะ น้องอิ๋วสิใส่เป็นเห็ดเข็มทอง ลงไป ตามด้วยลูกโดด
ไม้
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันจ้า นี่จ้ะ ปรุงรสอร่อยแล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้า เราอิ๋วใส่เป็นผักชะอม หรือผักเน่า ผักขานะจ๊ะ หลายชื่อจะแท้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ จะใส่เป็นผักแมงลัก ใบแมงลักก็ได้ด้วยจ้ะ ผักอีตู่ ใส่ปุ๊บปิดแก๊สเลยเด้อจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้ของเรา นี่จ้ะ เข้มข้น แกงเปิด เสร็จแล้วจ้า น่ากินมาก เอาละจ้า ไปแซ่บๆนำกันจ้า เสร็จแล้วจ้าเมนูยามเช้าของเรานี่ มีแกงหน่อไม้นี่จ้ะ แล้วก็มีทีเด็ดก็คือ ต้มอึ่งนี่
ต้มอึ่งประตุม
ต้มอึ่งปะตุ่มจ้ะเนี่ย <laughs> เพิ่นไปจับอึ่งอ่างมาเด้อจ้ะมือหันเพิ่นฝนตกจ้ะแต่น้องอิ๋วบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนจับ นี่แจ่
ทอดดี
วของเฮาบ้านๆจ้ะ เอ้ยอึ่งไข่มาเด้อจ้ะนี่ไข่แน่หรือว่าบ่ไข่
บ่ค่อยไข่
บ่ค่อยไข่จ้ะ
ฝนตกครั้งแรก
ไข่เป็นบางตัวเพิ่นเพิ่งฝนเพิ่งเริ่มตก
บ่ไข่แล้ว
จิ้มแจ่วกินแซ่บๆอาหารโปรดน้องอันดาเด้อจ้ะนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาแซ่บๆนำกันนะจ้า มาจ้า ข้าวเช้าของเรายามสายๆ
เด็กๆอิ่มแล้วเด้อ
เด็กๆเพิ่นพากันกินอิ่มเบิดแล้วจ้ะ
ทอดลูกชิ้นอยู่จ้ะ
ตอนนี้กำลังทอดลูกชิ้นอยู่
ตื่นที่หอลูกชิ้น
โอ้เนี่ย
อิ่มแล้วแต่ว่าอิ่มข้าวไง
อ๋อ
ลูกชิ้นเป็นแค่ของว่าง อาหารว่าง
ไปซื้อข้าวกล่องมากินจ้ะ กินยี่บ่อึ่งค่ะบ่กินอันนี้มาพี่
อยู่บ่กินอึ่งตามกินนะแม่
พักไว้ใส่
ไปจับมาค่ะ
กินแต่ไข่มัน มันบ่ไข่
มันไข่บ่กินมัน
มันบ่ไข่กับบ่กินแล้ว
กินหมูเด้อแซ่บบ่
นี่ว่าหนังมันดึงๆโพด
มันน่าสิไข่เนาะเราไปจับฝนตกมือแรกน้ำขังห้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
ป่าทอด
แต่เราบ่ไข่
เนี่ยมันแซ่บ
ไปจับกลางดึกเลย
ผมใบมะขามดีฮะ
แซ่บขนาดบอก
แซ่บ แซ่บมัน
เอาว่าทำสิซิมดี
กินไหม
ตัวเอาเรื่องอยู่บอกกินเด้อจ้ะ ไอ้ว่าเคยกินได้แต่ว่ามันดึง
มันดึงดอกมันเปื่อยแล้ว
โอ้ กินขาเพื่อนกันแล้วกันตรงนี้พันเนื้อ
แซ่บเหมือนลุกเลย
มันสิร้อนเลย มันมีตัวไข่เนาะ
เปื่อยดี
แซ่บ
มันเปื่อยดี
เรากินต้มอึ่ง
มันก็บ่แปลก ต้มหาตัวไข่มันตัวน้อยเนี่ย มันเอาบ่
ซีม
หาตัวไข่คนหากัน มันเป็นตัวเลยพี่น้อง จะกินให้ดูนี่
ละลายน้ำปลาด้วย
ละลายเลย
กับ
โอ้มันหาตัวไข่ติ บ่แม่น
เจอได้ยังตัวไข่ค่ะ
ยัง
แซ่บ นัวดีค่ะ ไข่ผสมแล้วมันบกข้าวเนาะ
คือหอมใบมะขามอ่อน
แต่จะเอากินต้มเอือก
ได้ต้มอึ่งไหม
มาน้องดา น้องดามากินต้มอึ่งเร็วไม่เสร็จ
เสร็จหรือยังลูกชิ้นเธอ
อยากกินต้มอึ่งอีกมัน สาวต้มอึ่ง
นี่เดี๋ยวอิ๋ว เอาแม่
นี่อีกหนึ่ง
นี่น่ะไข่
นี่อีกไปมึงน้อย
ตัวไข่ เมื่อกี้นี่หาไปเจอ โอ้ยฮ้อน โอ้ยจับบ่ได้ครับฮ้อนเพราะ เปื่อยติดมือออกมาเลย ตัวไข่ อึ่งไข่นี่จ้ะ เอาลุยไอ้ตา นี่ครับ
นี่อย่างที่คางคน
ฮะ
จะคางนี่
เนี่ย เอายังโอ้ ข้าวบ่แกงหน่อไม้บ่
อ้อมไปทางพวก
เอาเลย เอาเลย
ตักอันน้ำหมอกันยัง
สาวกินต้มอึ่ง
แจกเด้อสิโบกให้เนาะนานเนาะ
บ่ฮู้จักแนวแซ่บ
เอาไปนั่งกิน ฝากตั้งไว้ก่อนเด้ออย่าแย่งเด้อ
หันมาอยู่ที่เฮียแล้ว
อย่าลักไข่ไปกินเด้อ
แซ่บมาแกงหน่อไม้กัน
แซ่บนะไข่มันมันดี
บ่แม่นมดส่วนนี้ไข่ตัวเดียวค่ะบ่
ย่าน
มันก็เลยแซ่บ
ก็บอกไข่เนาะ ไข่ทุกตัวทุกตัวก็จะแซ่บ
ก็ยังฝนใหม่มันต้องไข่นะปลาเนี่ยน่ะมันกำลังสีไข่เลย
ไข่
ไข่เต็มสระนึงแต่ว่า
แซ่บ จานไข่ออกเมื่อท่าน
ไอตอนไอ้วุฒิไปจับของมันยังบอกเลย เออตอนดึก จะจับตอนดึก
กินขามัน
คิดว่ามันต้องไข่แต่บ่ไข่
โอ้ยฝนหยุดไป3-4 ทุ่มแล้วเนาะ
มันกับคนกันเลยเลยล่ะ
แซ่บ เอาเนาะจ้ะคลิปนี้น้องอิ๋วก็พาไปฮักเอาหน่อไม้แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาแกงแซ่บๆยามเช้านะจ๊ะคลิปนี้น้องอิ๋วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
โอ้เจอไฟอีกแล้ว นี่ไฟ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เออตัวนี้ไข่แน่นขนาดไข่งามกว่าตัวเมื่อกี้อีก